ข้าวพี่น้อง แม่อุ่นมาใหม่ๆเลย ให้พี่น้องเบิ่ง มามาเลยจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ มันสิมืดๆเลยจ้ะพี่น้องมันบ่ค่อยเห็นดอก มาดามก็หิวข้าวยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย จ้ำปลาแดกนำกันนะจ้ะพี่น้อง ครับ แล้วแต่ว่าบ่มีผัก โอ้คักขนาดนี้เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บมามามากินกันเด้อจ้ะ จ้ำปลาแดกบองกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ พี่น้องตอนนี้มาดามกำลัง คั่วพริกคั่วกระเทียมหอมแดงตะไคร้จ้ะพี่น้องนี่มาดามสิเอาไปใส่ในมัน ปลาแดก ปิ้งปลาแดกจ้ะพี่น้องปิ้งปลาแดกกินกับข้าวร้อนๆจ้ะนี่ มื้อนั้นมาดามพ่อใหญ่เพิ่นเอามาสู่กินรสติดใจพี่น้องนี่มาดามก็เลยสิคั่วเองบัดนี้มื้อนี้ กินกับมันข้าวเหนียวร้อนๆคักขนาดเลยพี่น้องจ้ำแต่ปลาแดกซื่อๆเนาะคนอีสานบ้านเฮาคือสิเคยกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กินกับผักมีผักเมี่ยงไปนำนะเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะนี่คั่วหอมๆใหม่ๆจักนิดนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้หอมๆนี่ เดี๋ยวมัน มาดามคั่วแล้วเดี๋ยวมาดามสิ ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาสีสันมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่ามันสิ น่า กินกับ ข้าวเหนียวปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิคั่วไปเรื่อยๆนะจ้ะพี่น้องคั่วไปจนมันเหลืองพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องเหลืองแหม พอดีน่ากินพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราจะมาคอยเบิ่งหน้าตาตอนมันแล้วแล้วนะจ้ะพี่น้องเนาะ หอมขนาดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ แห้งคั่วไปแห้งหอมนี่จ้ะพี่น้องหอม กระเทียม หอมแดงแล้วก็ตะไคร้ บักพริก กินมันอู้ยพี่น้องเอ้ยจ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ ปิ้งปลาแดกบ้านเฮาเนาะปลาแดกปลานิลเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเว้ามาแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง ได้ บ่มักคั่วก็ถนัดทอดก็สะดวกทอดก็ทอดเอาก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็สิน่ากินไปอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้องแต่ว่ามาดามว่ามันมันไหมมาดามก็เลย คั่วเอาดีกว่าจ้ะโอ้ยควันไฟก็ได้พี่น้องเอ้ย ไฟกำลังสิติดพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะพี่น้องอาหารเมนูอีสานบ้านเฮานี่กินแนวเดียวนี่ก็อิ่มแล้วนะพี่น้องเนาะ กินข้าวได้หลายขนาดนี้เลยนี่พี่น้องเมนูนี่ มื้อนั้นมาดามกินโอ้ยข้าวเกือบหมดติ๊บ คั่วเอามันบ่คักว่ามาดามก็เลยลองเอาน้ำมันใส่ ผัดไปนำเลยจ้ะพี่น้อง สีสันมันจั่งน่ากินเนาะจ้ะ นี่ ผัดไปในโตเลย หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมาจ้ำนำกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ จ้ำปลาแดกเนาะ พู้นนะ เป็นไดพี่น้อง สีสันหน้าตาน่ากินบ่จ้ะ เอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้อง น่าสิได้ที่แล้วนี่ เหลืองน่ากินเลยจ้ะพี่น้อง เอ้า วันนี้มาดามก็สิเอาไปเทใส่กับปลาแดก ตอนปลาแดกปลานิลเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สีสันน่ารับประทานมากเลย ปลาร้าทรงเครื่อง พี่น้อง บัดนี้มาดามก็ทอดปลาแดกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้ทอดปลาแดกปลานิลก่อนเด้อ เพราะว่าอันเก่าตอนแรกมาดามว่าสิบ่ทอดแล้วมันเป็นแข็งๆ บ่น่ากินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอามาทอด นี่พี่น้อง โอ้ย คักขนาดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ทอดไปจนมันเหลืองหมดแล้วจ้ะ เอา มาดามว่าน่าสิพอแล้วนะจ้ะพี่น้องเนาะ ทอดปลาแดกซื่อๆ เนาะ มันบ่ได้คืออันเฮาหมก เฮาบ่ได้หมกใส่ใบตองเนาะ เฮาทอดใส่ในน้ำมันใส่กระทะนี่ ก็สิประมาณนี้ บัดนี้มาดามก็สิตักใส่จานก่อนเด้อจ้ะ บัดนี้เด้อ บัดนี้มาดามก็สิตักใส่จาน นี่ ผู้ใดมักอันบีบบักนาวใส่ก็บีบใส่ได้เลยจ้ะพี่น้อง บีบบักนาวใส่ก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ หอมๆ หน้าตาก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ปลาร้าทรงเครื่องจ้ะพี่น้อง เอา อันนี้ก็ข้าวนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวอุ่นข้าวอยู่ ยังบ่ได้กินดอกจ้ะพี่น้อง หน้าตาสีสันก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง มา มา มากินจ้ำปลาแดกนำกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า